ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ฟัง บุบบิบบูบี้วันนี้ ก็คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมานะครับ เพราะว่ามีอาการไข้หวัด คุกคามมาหลายวันแล้ว นี่ก็พอจะมาคุยกับแฟนๆรายการได้วันนี้นะฮะ คราวนี้ผมคุยกับท่านมาว่า คนกับพืชเนี่ยมันป่วย ด้วยเกิดจากองค์ประกอบอะไรบ้าง นะฮะ ทีนี้วันนี้จะคุยต่อว่าการที่เรา ให้น้ำ กับพืช ให้ดีมีประโยชน์ ให้ไม่ดีมีโทษ นะฮะให้ไม่ถูกต้องเกิดโรคเกิดแมลงได้ เหมือนกับคนป่วยเป็นหวัด ปรับน้ำเย็นมาเป็นน้ำอุ่นและดื่มน้ำเป็นระยะระยะจิบน้ำบ่อยๆ ก็จะช่วย โรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ได้ นะครับยิ่งตอนนี้สภาวะอากาศโดยทั่วไปนั้นโอ้โหอากาศร้อนมาก เราต้องหลีกเลี่ยงที่จะไปอยู่กลางแดด นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะไปอยู่กับ ที่มีผู้คนเยอะแยะนะนี่ก็ว่าแต่เขาทิดบ้วนเป็นเองก็เพราะว่า ไปสำรวจตรวจสอบงานดูว่ามีอะไรจะมานำเสนอให้กับแฟนๆรายการได้ฟังกันบ้าง นะครับก็เลยไปติดเชื้อมา คราวนี้ต้นไม้เนี่ยครับท่านผู้ชมแฟนๆเลยครับ ถ้าเราให้น้ำไม่เป็นนะ ปัญหาเกิดแหละ อ่า ปัญหาแรกวัชพืช สมมุติท่านปลูกมะม่วง ปลูกชมพู่ ปลูกมะยงชิด ระยะปลูก สี่เมตร ห้าเมตร หกเมตร นะสรุปว่าปลูกไม้ผล เว้นระยะตั้งไกล ถ้าเผื่อให้น้ำผิด คือไปให้น้ำแบบสปริงเกอร์ แบบปืน ฉีดทั่วเลยกระจายทั่วไปหมด หรือจะเป็นไอ้ ท่อเหวี่ยง น้ำเหวี่ยงเหวี่ยงทั่วไปหมด อย่างนั้นพังแล้ว พังเพราะอะไร พังเพราะว่า ในบริเวณที่เราไม่ได้ปลูก มันก็ได้น้ำ อันนี้พอมันได้น้ำสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับก็คือว่า วัชพืช ก็จะขึ้นมาเยอะแยะไปหมด และวัชพืชก็จะแย่ง อาหารจากพืชหลักที่เราปลูกหรือ วัชพืช ก็อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของโรคแมลง นะฮะแล้วก็กลับมากินพืชของเราได้นี่เห็นไหมแค่รดน้ำไม่ถูก เดี๋ยวนี้บางคนไม่ทำแบบนั้น แต่ว่าไปติดหัวเหวี่ยง ใกล้โคนต้น หรือจะเป็นหัวฉีด ใกล้โคนต้น ลำต้นเนี่ยเปียกแฉะทั้งวัน อันนี้ก็ผิดอีก นะครับเวลาจะเหวี่ยงหรือจะให้น้ำมันจะต้องให้น้ำ แล้วระดับน้ำนั้นน่ะอยู่ตรงชายสูงพุ่ม แต่ไม่ไปทำให้ลำต้นเนี่ยเปียกแฉะ เพราะถ้ารดน้ำแล้วลำต้นเปียกแฉะตลอดเวลา โอกาสจะเกิดเชื้อราเข้าทำลายก็มีมาก นะครับนี่ก็ ถ้าเผื่อให้ลำต้นเปียกแฉะตลอดเวลานะครับ แต่ ไอ้การให้น้ำ โดยที่ ใบเปียก นะฮะใบเปียก แล้วก็ต้นก็อาจจะต้องเปียกด้วยเพราะว่าต้นกับใบมันอยู่ด้วยกัน แต่มันไม่ได้เปียกนานครับ มันเปียกแล้วมันแห้ง ก่อนค่ำ ก่อนมืด นะครับอันเนี้ย สำคัญ เพราะอะไร เพราะว่ากุหลาบ พริก แล้วก็อีกหลายๆพืช เวลานี้อากาศแล้งแห้งแบบเนี้ย สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับใบหงิกหมด เพราะอะไรเพราะมีเพลี้ยไฟ มาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอด แต่ถ้าเราลดน้ำ ชุ่มใบ นะแต่ให้ใบแห้งก่อนค่ำ เพลี้ยไฟจะไม่ค่อยอยู่ เพราะอะไรฮะเพราะว่าตัวเพลี้ยไฟ มันเล็กกว่าหยดน้ำซะอีก นะครับเพลี้ยไฟไม่ชอบการเจริญเติบโตไม่ดี หรือแม้แต่ไรศัตรูพืช กุหลาบ นะแผ่ใบออกมาแทนที่ใบจะเขียวใบก็เป็นแต้ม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 สีขาวๆนั่นน่ะ ก็เกิดจากไรแดงหรือบางครั้งพริก แตกใบออกมาใบก็หงิกงอโค้ง ขอบใบงุ้มลง นั่น ก็เกิด ไร ไรขาวเข้าไปทำลายแล้ว แต่ถ้าเรารดน้ำ ให้ชุ่มใบเปียกใบ นะครับพวกเพลี้ยไฟแล้วก็พวกไรศัตรูพืชก็จะไม่มี ทีนี้อย่างนี้เสือปะจระเข้ ถ้าเรารดน้ำเปียกใบชุ่มใบ แล้วน้ำก็ไปขังแฉะ อยู่ที่โคนต้น จนกลายเป็นแฉะ แฉะไม่เหมือนชื้นนะ แฉะ คือน้ำเยอะ ไปแทนที่อากาศ นะฮะแต่ว่าชื้น ในดิน มีน้ำ แล้วก็มี อากาศ อยู่ด้วยกันอันนี้คือชื้น ถ้าชื้นดี แต่ชื้นมากก็ไม่ดี เพราะอะไรเพราะว่าถ้าใบเนี่ยเปียกทั้งคืน เชื้อราที่มันจะเข้าทำลายที่ใบพืช มันก็จะมีเวลายาวนาน ที่จะเจริญเติบโตแล้วก็จะขยาย แล้วก็จะทำให้ต้นไม้นั้นเจ็บป่วย ตัวอย่างเช่นกุหลาบ เวลาเรารดน้ำกุหลาบหน้าแล้งเนี่ย เราก็ควรจะรดน้ำตอนเช้าตรู่ นะฮะเช้าเช้า เนี่ยมีคนถามว่าอาจารย์รดน้ำเช้าสายบ่ายเย็น รดตอนไหนดี ผมก็บอกต้องรดเช้าตรู่ เพราะอะไรครับ ตอนเช้าน้ำเย็นดินเย็น นะฮะ รดน้ำไป และต้นไม้กำลังเริ่ม ได้รับแสงกำลังจะอ้าปากใบ นะมันกำลังเริ่มต้องใช้น้ำ น้ำนั้นไปละลายอะไรไปละลายเอาธาตุอาหารหรือปุ๋ยขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้น นะครับเพราะฉะนั้นต้องให้ตอนเช้าดีที่สุด ถ้าไปตอนเที่ยง บางครั้ง แดด แรง น้ำร้อน เดี๋ยวนี้ แม้จะไปให้น้ำตอนเย็น หลายคนเดินระบบท่อน้ำไว้ หรือจะเป็นระบบ ร่องน้ำ ไปดูครับ บางครั้งร่องตื้น น้ำก็ร้อน ดินล้นๆสาดเข้าไป น้ำน้ำร้อน เจอดินร้อน รากก็สุก รากก็เสีย พอรากเสียเชื้อโรคเชื้อราก็เข้าทำลาย ตัวอย่างเช่น โรค กิ่งแห้งลำต้นแห้งของ อ่า ฝรั่ง นะมักจะเจอในแปลงที่ไม่มีหญ้าปกคลุมเลย แล้วก็มักจะรดน้ำตอนบ่ายๆคือ สามสี่ โมงเย็น บอกกลัวจะรดไม่ทัน ตอนนั้นน้ำมันร้อนครับเพราะฉะนั้น เอาหน่อยอย่าดูทีวีดึก ตื่นเช้ามารดน้ำ นะฮะบางครั้งครั้งเดียวเนี่ยเหลือเฟือพอแล้ว นะครับถ้าดินเรามีความร่วนความโปร่งความสุยดีนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ การรดน้ำเปียกใบชุ่มใบเนี่ย ถ้าใบเนี่ยมันเป็นโรคอยู่แล้ว เช่น กุหลาบ มีแผลเป็นจุดสีน้ำตาล เขาเรียกโรคใบจุดดำ ของกุหลาบ ถ้าเราขืนไปรดน้ำ ให้เปียกใบเข้าไปอีก มันจะได้ความชื้นสูงโรคก็จะเกิดอีก แม้รดกลางวันแห้งกลางคืนแล้วก็ตามแต่เพราะมันมีเชื้ออยู่แล้ว เพราะวิธีการแบบนี้เราต้องทำหลายอย่าง รดน้ำให้ถูกต้องแล้ว เราก็ต้องมีการกำจัด นะ ใบ หรือตำแหน่งที่เกิดโรคตัดแต่งออกมาเพื่อให้ปลอดเชื้อและ บางใบบางจุดที่ยังไม่แสดงอาการแต่เชื้อโรค ได้เข้าไปแล้วเราก็ไปหยุดยั้งด้วยการใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อรา ในแต่ละชนิดของพืช ท่านฟังผมเล่าให้ฟังวันนี้ นะเป็นหลักการเนื่องจากว่าผมป่วย ก็เลยเอาเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของคนของพืช มาเล่าสู่กันฟัง ท่านปลูกอะไรอยู่ นะมีปัญหาอะไร นะครับก็ลอง มาบอกกันนะครับที่แอด ทางไลน์นะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ครับอ้าวอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐรักษาสุขภาพนะครับ
ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอทไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด
แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร